Open Floor from CBRE รวมกูรูอสังหา ฟังสบาย ในสไตล์กันเอง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Open Floor from CBRE ค่ะ ทุกคนอยู่กับเมนิโรธาที่มาทำหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการของ Podcast EP นี้นะคะ และ The Chosen One หรือผู้บริหาร CBRE ของเรา ที่ได้รับเชิญมาพูดคุยใน EP นี้ ก็คือคุณปพิณริยาพึ่งเขื่อนขันธ์หัวหน้าแผนกซื้อขายที่พักอาศัยรายย่อย หรือที่ออฟฟิศของเราเนี่ยเรียกกันว่าพี่เอนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าพี่เอของเราเนี่ยเป็น expert ของ CBRE ที่ให้คำปรึกษาเรื่องการซื้อขายที่พักอาศัยมาแล้วทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าที่ที่นั้นนะคะจะอยู่ในกรุงเทพหรือจะขึ้นไปไกลถึงเชียงใหม่เนี่ยพี่เอนะให้คำปรึกษามาครบทุกแบบแล้วนะคะ แล้วก็ครอบคลุมเกือบทุกที่เลยงั้นเมย์เกริ่นคนเดียวมานานละ หลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะคะ ดังนั้นเรามาฟังเสียงนุ่มๆของพี่เอกันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะพี่เอ
สวัสดีค่ะน้องเมย์ยินดีมากเลยนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกันใน CBRE Thailand Podcast ในวันนี้นะคะไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ
ใช่ค่ะพี่เอ๋ค่ะ ยินดีมากๆเหมือนกันนะคะ ที่ได้มาเจอพี่เอ๋ในวันนี้นะคะแล้วเมื่อกี้เนี่ยเมย์ได้เล่านะคะโปรไฟล์ของพี่เอ๋เนี่ยไปแบบเน้นๆแล้ว ไม่แน่ใจว่าพูดขาดตกอะไรไปหรือเปล่า พี่เอ๋อยากเสริมตรงไหนไหมคะ ก่อนที่เราจะเข้าประเด็นสุดฮอตของเราใน EP นี้ ขอเปิดฟลอร์ให้ผู้บริหารของเราโฆษณาได้2นาทีนะคะ
ค่ะมีเพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะทางพี่เนี่ยอยากจะเสริมว่านอกจากตัวตลาด
ค่ะ
local แล้วเนี่ยเราก็ยังมีช่วยลูกค้าดูแลในส่วนของตลาดและการซื้อขายที่พักอาศัยในต่างประเทศด้วยนะคะโดยเราเริ่มตั้งแต่ปี 2010 เนี่ยสำหรับตลาดที่พักอาศัยในลอนดอนประเทศอังกฤษส่วนในปี 2018 เนี่ยค่ะเป็นต้นมาก็จะเริ่มเปิดตลาดที่ญี่ปุ่นซึ่งในปัจจุบันนี้ความต้องการของลูกค้าที่สอบถามที่พักอาศัยที่ต่างประเทศก็มีมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาเองแล้วก็ที่ออสเตรเลียเองซึ่งพี่ก็จะทำงานร่วมกับ partner ของเราในประเทศนั้นๆเพื่อมาตอบโจทย์ตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ
พี่เอ๋คะลูกค้าเราเนี่ยไปซื้อบ้านกันไกลแล้วก็หลายประเทศมากเลยนะคะเมย์ไม่แน่ใจว่าสักวันเมย์จะได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม
ค่ะ
Target Group ของพี่เอหรือเปล่านะคะตอนนี้อาจจะขอฝันไปก่อนนะคะ
<laughs> ได้เลยค่ะ
ก็ยังไงตอนนี้เมย์ขอพากลับมาที่เมืองไทยกันก่อนละกัน โดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยบ้านเราเรียกว่าเจอพายุกันหลายลูกเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเนี่ยตั้งแต่มีโควิดเศรษฐกิจก็อาจจะยังไม่ค่อยดีไหนจะเป็นพายุในสภาพจิตใจของพวกเราเองด้วยที่ต้องจัดการนะคะแล้วก็ปรับตัวกับการที่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเท่าไหร่เลย
อืม ค่ะ
แต่เมย์เชื่อว่าชีวิตเรานะคะยังไงก็ต้องเดินต่อเพราะเรายังต้องหาบ้านค่ะ
ใช่ค่ะ <laughs> อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยจริงๆ
เพราะ <laughs> ใช่ค่ะเพราะบ้านที่ดีเนี่ยถือว่าให้ peace of mind ให้กับเราด้วยนะคะแล้วเป็นความมั่นคงที่สำคัญเลยท่ามกลางอนาคตที่ไม่แน่นอนตรงนี้นะคะแต่ตรงนี้ค่ะที่เมย์ไม่แน่ใจว่าหลายคนสังเกตเหมือนเมย์หรือเปล่าคือช่วงนี้เนี่ยเมย์เห็นว่า มันมีการปิดประกาศขายบ้านกันเยอะมาก
ค่ะ
แน่นอนว่าเหตุผลหนึ่งเนี่ยมันเข้าใจได้ว่าเศรษฐกิจอาจจะไม่ค่อยดีแต่จากที่เห็นนะคะช่วงนี้มีบ้านหรือคอนโดที่อยู่ใน neighborhood ดีๆในเมืองที่ร้อยวันพันปีไม่เคยมีวี่แววออกมาขายเลยแต่ตอนนี้ออกมาประกาศขายค่ะพี่เอ๋แต่จุดที่เมย์สงสัยนะคะเมย์เห็นว่าบางคนเนี่ยชอบลงโฆษณาขายบ้านว่า resale บ้างแต่บางบ้านเขียนว่าบ้านมือสองบ้างเมย์เลยขอถามแบบ basic ก่อนแล้วกันว่าจริงๆแล้วเนี่ยสองอย่างนี้สองคำนี้มันเหมือนหรือต่างกันตรงไหนบ้างคะพี่เอ๋
ค่ะจริงๆก็ไม่ได้มีคำบัญญัติสากลที่อธิบายความหมายที่ชัดเจนสำหรับสองคำนี้นะคะหลายคนอาจจะคิดว่าจริงๆแล้วมันเหมือนกันด้วยซ้ำแต่ในแง่ความหมายของเราเนี่ย resale ถ้าจะอธิบายแบบให้เข้าใจก็คือการที่ผู้ซื้อทรัพย์สินซื้อโดยตรงจากทางโครงการและเอามาขายต่อซึ่งจะมีทั้ง resale ที่ขายก่อนโอนกรรมสิทธิ์หรือว่าหลายท่านเนี่ยอาจจะได้ยินคำว่าคุ้นเคยกับคำว่าขายใบจองนะคะ
อืม อืมค่ะ
ซึ่งการขายแบบนี้เนี่ยทางเจ้าของโครงการก็จะมีเอกสารที่เรียกว่าสัญญาโอนสิทธิ์ให้กับผู้ซื้อมือแรกแล้วก็ผู้ที่ซื้อต่อแล้วก็เจ้าของโครงการเซ็นร่วมกันดังนั้นการขายแบบนี้ค่ะราคาที่จดทะเบียนที่กรมที่ดินก็จะเป็นราคาที่คนซื้อมือแรกซื้อนะคะไม่ใช่เป็นราคาที่ซื้อต่อ
อืมค่ะ
ส่วนอีกความหมายหนึ่งการขายหลังจากที่ผู้ซื้อได้รับโอนกรรมสิทธิ์จากเจ้าของโครงการไปแล้วการขายแบบนี้ต้องไปทำนิติกรรมกันที่กรมที่ดิน
อืมค่ะ
ซึ่งถึงแม้ว่าจะเป็นการขายหลังโอนกรรมสิทธิ์แค่วันเดียวเนี่ยนะคะแต่การขายลักษณะนี้เนี่ยราคาซื้อขายก็จะเพิ่มมากกว่าเพราะว่าผู้ซื้อเองเนี่ยต้องมีค่าใช้จ่ายค่าภาษีในการโอน
ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าผู้ขายเนี่ยจะได้กำไรที่เพิ่มมากขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าเขาต้องการที่จะต้องเพิ่มราคาเพื่อให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายที่ได้จ่ายไปในส่วนของบ้านมือสองหรือว่า
อื มค่ะ
second hand ก็ไม่ได้หมายถึงบ้านอย่างเดียว
ค่ะ
จะรวมไปถึงที่อยู่อาศัยทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพวกคอนโดอาคารพาณิชย์ทาวน์เฮาส์หรือแม้กระทั่งที่ดินเปล่าซึ่งจะเน้นไปที่ทรัพย์สินที่เคยผ่านการใช้งานมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นที่เจ้าของใช้งานเองหรือว่า
ค่ะ
ปล่อยเช่าให้คนอื่นนะคะซึ่งจะรวมถึงห้องโครงการที่เคยมีการปล่อยเช่าก่อนที่จะมีการขายด้วยซ้ำแต่บางครั้งเนี่ยเราก็จะรวมถึงบ้านที่ไม่เคยใช้งานแต่ว่าปล่อยไว้จนโทรม
ค่ะ โถ ค่ะ
บ้านเป็นบ้านประเภทที่เราเรียกกันว่าบ้านมือสองที่ไม่เคยต้องมลทิน
อ๋อแต่ฟังดูแบบแอบเศร้าเหมือนกันนะคะพี่ <chuckles> อืม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าบางคนซื้อมาเนี่ยนะคะ ซื้อมาเนี่ย10กว่าปีเลยไม่เคยใช้ก็ปล่อยสภาพอย่างนั้นไว้เลย
อ๋อแต่แค่อยากซื้อเฉยๆแบบซื้อเก็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
คือ ซื้อเก็บไว้แล้วก็อาจจะด้วยปัจจัยหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้ยังไม่ได้มาอยู่อะค่ะก็เก็บไว้จน
อืม จน
มาเจอเนื้อคู่จริงๆอีกคนหนึ่งนะคะ
จน <chuckles> อืม งั้นในมุมมองพี่เอ๋คิดว่าข้อดีของบ้าน resale และบ้านมือสองคืออะไรคะทำไมคนถึงมองว่าบ้านหรือคอนโดประเภทนี้น่าสนใจ
จริงๆการเลือกซื้อบ้านน่ะค่ะขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแล้วก็เหตุผลส่วนตัวเลยจริงๆนะคะแต่สำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมีส่วนกลางที่กว้างขวางนะคะแล้วก็ตั้งอยู่ใน
อืมค่ะ ค่ะ
location ที่ดีแต่มีงบจำกัด
อืมค่ะ
อันนี้สำคัญ
ค่ะค่ะ
<laughs> ก็จะเลือกบ้านมือสองเพราะว่าบ้านใหม่ๆที่เพิ่มขึ้นมาในปัจจุบันเนี่ยค่ะมีพื้นที่ค่อนข้างเล็กในขณะเดียวกันเนี่ยราคาต่อตารางเมตรเนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงเนื่องจากราคาที่ดินค่าวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ค่าก่อสร้างที่สูงขึ้นนะคะที่จะยกตัวอย่างง่ายๆเลยเราจะมีคอนโดที่เรียกว่าคอนโดเก่าแต่ว่ายังเก่าอยู่นะคะ
เอาวลีเด็ดค่ะ
ใช่
ค่ะ
ในโซน CBD นะคะจะตั้งอยู่ตรงหลังเซ็นทรัลชิดลม
อืม
พื้นที่โครงการเนี่ยจะมีทั้งหมด3ไร่
ค่ะ
โดยประมาณแล้วก็มีประมาณสัก100ห้องอายุตึกตอนนี้ปัจจุบันก็เข้าปีที่29ได้แล้ว
อืม
ถือว่าเป็นโครงการที่มีขนาดใหญ่มากแล้วก็มีสระว่ายน้ำสนามเทนนิสสนามบาสเกตบอลฟิตเนสเรียกว่าครบทุกอย่างเลย
อืม
อย่าง2ห้องนอนที่นั่นในปัจจุบันเนี่ยนะคะถ้าเป็นขนาด120ตารางเมตรเนี่ย ก็จะอยู่ที่ ราคาประมาณ 180,000 ถึงประมาณ 250,000 ต่อตารางเมตร
อืม ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ไซส์3ห้องนอนของเขาเนี่ยก็ใหญ่ double เข้าไปเลยประมาณกับ250ตารางเมตร
อืมค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าในทางกลับกันอยู่ในย่านเดียวกันจะเป็นตึกใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จใกล้ๆกันเลยนะคะเนื้อที่เท่ากันเลย3ไร่แต่มีห้องทั้งหมดอยู่425ห้องนะคะ
ค่ะ
มี2ตึกเริ่มจากสตูดิโอ30ตารางเมตรถ้าเทียบกัน2ห้องนอนของตึกใหม่เนี่ยเนื้อที่ก็จะอยู่ประมาณสัก69ถึง102ตารางเมตรแต่ว่าราคาเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก
อืมโอ้
350,000 ค่ะ
โอ้โหเป็นเท่าตัวเลยนะคะ
ดังนั้นมันจะตอบไม่ได้ว่าใครชอบตึกใหม่หรือตึกเก่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยของเขาอย่างที่พี่บอกว่าสำหรับคนที่ต้องการพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะแต่ว่ามีงบจำกัดเนี่ยก็จะเลือกบ้านมือสองอย่างพวกคอนโดเก่าที่ยังเก่าอยู่นะคะหรือบางทีเนี่ย
ค่ะ อืม
location ที่เป็น prime location จริงๆอยู่ใจกลางเมืองมากๆเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันมีการพัฒนาไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะทำให้เหลือพื้นที่ดินเปล่าเนี่ยสำหรับการซื้อขายเนี่ยมีไม่ได้เยอะฉะนั้นเนี่ย
อืมค่ะ อืม
ถ้าคนต้องการที่จะอยู่ใน prime location จริงๆเราต้องการทรัพย์สินแบบนี้มันก็เลือกไม่ได้ที่ต้องกลับมาซื้อพวก resale
เอเข้าใจค่ะแสดงว่าบ้าน resale หรือบ้านมือสองเนี่ยมีข้อดีตรงที่อ่ะช่วยให้เราประหยัดเรื่องค่าใช้จ่ายบ้านนะคะเราอาจจะได้บ้านที่มีอายุหน่อยแต่เราสามารถประหยัดเงินแล้วนำเงินที่เหลือเนี่ยมาใช้ renovate บ้านได้ให้ถูกใจคนอยู่ได้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
และอีกข้อหนึ่งเนี่ยเราก็จะได้มีโอกาสได้ไปอยู่ใน neighborhood ดีๆที่หายากด้วยในยุคนี้นะคะฟังแล้วคล้อยตามเลยค่ะพี่เอ เพราะจริงๆเมย์ก็แอบมีโซนที่เมย์ชอบมากเหมือนกันนะคะในกรุงเทพเรียกว่าเป็น dream location เลยใกล้ๆ
งั้นเดี๋ยวเราหลังไมค์กันอีกทีหนึ่งนะคะ
<laughs> เดี๋ยวนะ ยังไม่น่าจะใช่ target group นะคะแต่ว่าแต่เข้าใจค่ะว่าทั้งบ้าน resale แล้วก็บ้านมือสองเนี่ยมีความพิเศษมีเสน่ห์ แล้วก็มีคุณสมบัติที่หลายๆคนนะคะอาจจะนึกไม่ถึงด้วยถ้างั้นแบบนี้นะคะพี่เอ๋พอมียกตัวอย่างไหมคะว่ามันมี special feature อะไรที่โครงการใหม่ๆสมัยนี้อาจจะไม่มี
จริงๆก็มีเหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเป็นพูดถึงในเรื่องของบ้านมือสองอะนะคะหรือว่า
ค่ะ
resale อย่างเช่นบางห้องเนี่ยจะเป็นพวกมีห้องลับ
อุ้ย
ห้องใต้ดินก็ไม่รู้นะห้องลับจะทำอะไรอาจจะเก็บตู้เซฟอะไรอย่างเงี้ยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ค่ะ เอ้ย อ๋อโอเคค่ะไม่คิดไปอีกเรื่องขอโทษนะ
<laughs> ห้องใต้ดินหรือว่าบางทีเนี่ยเป็นคอนโดมิเนียมที่ตกแต่งมีห้องใต้หลังคาแบบบ้านที่มีคุณสมบัติพิเศษแบบนี้เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นอยู่ในตลาดบน
อืมเพราะเขามีงบตกแต่งใช่ไหมคะค่ะ
นะคะแล้วก็ ใช่แล้วก็สร้างตกแต่งมาเพื่อความชอบใจของตัวเอง
อืม
การใช้ประโยชน์ใช้สอยนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ระดับราคาเนี่ยก็จะมากกว่า 60 ล้านที่เราเคยเจอ จะเป็นบ้านหรือคอนโดที่บอกว่าสั่งสร้างเป็นพิเศษสเปคต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสเปคที่ค่อนข้างดีเลย
อืม
ราคาก่อสร้างก็จะสูงไปด้วย
อืม
แล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะมีเหตุว่าพอตอนขายปุ๊บเนี่ยราคาขายเนี่ยมันจะเป็นไม่สามารถที่จะเอาราคากลางมาอ้างอิงได้
อืมค่ะเพราะว่า
นะคะ
คือเหมือนกับเจ้าของบ้านก็มีงบที่จะตกแต่งก็เลยแบบตกแต่งเพื่อเต็มที่อืม่
เต็มที่เลยใช
พี่เอ๋คะคือตรงเนี้ยค่ะถ้าเกิดบ้าน resale หรือบ้านมือสองนั้นน่ะอยู่ตรงที่ฮวงจุ้ยยังไม่ค่อยดีหรือเจ้าที่แรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคามันจะตกไหมคะพี่เอ๋
ถามว่ามีผลในเรื่องราคาไหมก็อาจจะมีบ้างแล้วก็สำหรับบางคนบางเคสแล้วก็บางสถานที่
<laughs> ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะคะพี่เชื่อว่าถ้าเกิดว่า ถ้ามันอยู่ใน prime location และเป็นพื้นที่ดีๆจริงๆเนี่ยต่อให้มีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเทพารักษ์หรืออะไรอยู่ ต้องบอกเทพารักษ์
<laughs> ค่ะค่ะ
<laughs> นะอยู่เนี่ยพี่ก็เชื่อว่าก็จะมีคนที่สนใจซื้อนะคะ
อืมค่ะ
ในเรื่องของ location เพราะจริงๆแล้วเนี่ยโดยปกติเนี่ยค่ะบ้านที่ตั้งอยู่บนมุมแล้วก็เมน
ค่ะ เช่นอะไรคะพี่เอ๋
คำว่ามุมกับเมนใช่ไหมหมายถึงว่าตั้งอยู่บนหัวมุมของที่ตั้งของถนนนะคะแล้วก็บนถนนเมนหลัก
อ๋อใช่ค่ะ หัวมุมอ๋อค่ะ ค่ะ เมนหลักอ๋อโอเคค่ะ
อย่างบ้านในโครงการใช่
นึกไม่ใช่เมนอ๋อโอเค
อย่างบ้านในโครงการเนี่ยเราจะเรียกกันนะคะพวกเด็กๆก็จะเรียกกันว่ามุมและเมนบ้านนี้มุมและเมนก็จะเป็นอันรู้กันว่าอ๋อบ้านหลังนี้จะมีราคาค่อนข้างสูงเพราะการที่อยู่บ้านหัวมุมปุ๊บเท่ากับว่าคุณจะเทควิวได้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ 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 อืมจับ อืม อืมค่ะ
ได้ด้านหนึ่งถูกไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็อยู่บนถนนเมนหลักด้วยก็ค่อนข้างสะดวก
อืม
access
อืมค่ะ
ค่ะถ้าเทียบกับบ้านที่อยู่ท้ายซอยเลยแล้วติดกับโครงการอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะราคามันก็จะปรับเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้หมายถึงว่าบ้านฮวงจุ้ยไม่ดีแล้วราคามันจะไม่ดีด้วย
ค่ะ อืม
อย่างเดียวนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วจริงๆอ่ะหลายคนที่พี่เจอลูกค้าบางคนเนี่ยนะเขาก็บอกพี่คุณเอ๋ เราเนี่ยไม่ได้เลือกบ้านนะ แต่บ้านเนี่ยเลือกเราด้วย
โอเคค่ะจริงค่ะพี่เอ๋เข้าใจค่ะเข้าใจ
เข้าใจไหมคะ อันเนี้ยพี่
ค่ะ
คือฟังแล้วเราก็ get อะนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยลูกค้าต่างคนกัน
อืม
แต่ไปดู property ตัวเดียวกันในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ความรู้สึกของเขาเวลาเข้าบ้านเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน บางคนจะบอกอุ้ยบ้านอย่างนี้เข้ามาแล้วรู้สึกว่า
อืม
happy เขารู้สึกว่า
เหมือนบ้านต้อนรับเขาด้วยนะคะ
เออใช่คือมันคือโล่งโปร่งหรือบางทีเข้าไปปุ๊บเขาเดินเข้าไปสองก้าวนะบอกคุณเอ๋ไม่ดูแล้วครับก็ม
ค่ะ ค่ะ โอ้ <laughs> อันนี้กุมขมับนิดนึงนะคะ
ี ใช่ค่ะ ถามประวัติมาของบ้านเลยทีเดียวว่า
<laughs>
บ้านนี้เจ้าของเป็นใครอะยังอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมโอเคค่ะ
ก็จะมีผลฉะนั้นเนี่ย
แต่เป็นหลังเดียวกันถูกไหมคะ
เป็นหลังเดียวกันอืม
อืม แสดงว่าบ้านก็มีเลือกเจ้าของเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ถึงบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่กับบุคคลจริงๆนะคะว่าตัวเขาเนี่ยคลิกกับบ้านที่เขาไปดูหรือเปล่าเพราะว่าบ้านที่ดีของแต่ละคนเนี่ยนะคะต้องเป็นบ้านที่อยู่แล้วเนี่ยรู้สึกมีความสุขมี energy มันต้องมีความอบอุ่นแล้วก็ความรู้สึกผูกพันกับคนในครอบครัวด้วยกันเองเนี่ย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลย
อืมค่ะจริงค่ะพี่เอ๋
โดยเฉพาะในภาวะช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
work from home ใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
มันก็ต้องเป็นแบบ อยู่แล้วแบบมันสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งวันทำงานด้วยแล้วก็อยู่กับครอบครัวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จริงค่ะพี่เอ๋ อืมค่ะ
ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะจริงค่ะพี่เอเชื่อว่าคือพอหลายๆคนที่มองหาบ้านเนี่ยก็ต้องคิดถึงจุดนี้ด้วยนะคะเพราะว่าบ้านใหม่ก็มีข้อดีของบ้านใหม่ใช่ไหมคะแล้วก็แต่บ้านที่อย่างที่พี่เอบอกคือเก่าแต่เก๋าก็มีข้อดีไม่แพ้กัน
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้สิ่งสำคัญที่เมย์จับได้ที่พี่เอพูดคือ ความหมายของบ้านที่ดีค่ะคือบ้านที่เราอยู่แล้ว
มีความสุข
มีความสุขใช่ไหมคะแล้วคนที่อยู่ด้วยก็
ก็มีแฮปอืม
มีความสุข happy ไปด้วยใช่ไหมคะตรงนี้เมย์ว่าสำคัญมากเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคือการเปลี่ยนบ้านนะคะที่เรียกว่าเปลี่ยนแค่ house ธรรมดาเลยเนี่ยเป็น home ที่เป็นบ้านของเรานะคะเป็นที่พักใจแล้วก็เป็นที่พักผ่อนจริงๆเมย์สรุปใจความพี่เอ๋ถูกต้องนะคะ
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่นะคะก็คือเรื่องราวของพี่เอ๋นะคะปพิณริยาพึ่งเขื่อนขันธ์หัวหน้าแผนกซื้อขายที่พักอาศัยรายย่อยของ CBRE ประเทศไทยค่ะขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยนะคะพี่เอ๋
<laughs> ยินดีด้วยเช่นกันค่ะ
ก็ยังไงขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับฟัง Open Floor from CBRE Podcast รวมกูรูอสังหาฟังสบายในสไตล์กันเองใน EP นี้ด้วยนะคะฟังแล้วถ้าชอบก็อย่าลืมบอกต่อนะคะฝาก follow หรือว่า subscribe CBRE Thailand Podcast ได้เลยทาง Spotify Apple Podcast Google Podcast หรือว่า YouTube นะคะเพื่อฟัง Insight ดีๆจากตลาดอสังหาแบบนี้กันได้ใหม่แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
Open Floor from CBRE รวมกูรูอสังหา ฟังสบาย ในสไตล์กันเอง